สัมมาทิฏฐิเป็นรุ่งอรุณแห่งกุศลธรรม ภิกษุทั้งหลาย เมื่อดวงอาทิตย์อุทัยขึ้นมา นั่นเป็นสิ่งที่มาก่อน นั่นเป็นนิมิตล่วงหน้า กล่าวคือรุ่งอรุณ ภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้ก็ฉันนั้น นั่นเป็นสิ่งที่มาก่อน นั่นเป็นนิมิตล่วงหน้า แห่งกุศลธรรมทั้งหลาย สิ่งนั้นก็คือ สัมมาทิฏฐิ ภิกษุทั้งหลาย สัมมาสังกัปปะ ย่อมมีอย่างเต็มที่ แก่ผู้มีสัมมาทิฏฐิ สัมมาวาจา ย่อมมีอย่างเต็มที่ แก่ผู้มีสัมมาสังกัปปะ สัมมากัมมันตะ ย่อมมีอย่างเต็มที่แก่ผู้มีสัมมาวาจา สัมมาอาชีวะ ย่อมมีอย่างเต็มที่ แก่ผู้มีสัมมากัมมันตะ สัมมาวายามะ ย่อมมีอย่างเต็มที่ แก่ผู้มีสัมมาอาชีวะ สัมมาสติ ย่อมมีอย่างเต็มที่แก่ผู้มีสัมมาวายามะ สัมมาสมาธิ ย่อมมีอย่างเต็มที่แก่ผู้มีสัมมาสติ สัมมาญาณะ ย่อมมีอย่างเต็มที่แก่ผู้มีสัมมาสมาธิ สัมมาวิมุตติ ย่อมมีอย่างเต็มที่แก่ผู้มีสัมมาญาณะ สัมมาทิฏฐิเป็นรุ่งอรุณแห่งการ รู้อริยสัจสี่ ภิกษุทั้งหลาย เมื่อดวงอาทิตย์อุทัยขึ้นมา นั่นเป็นสิ่งที่มาก่อน นั่นเป็นนิมิตล่วงหน้า กล่าวคือ รุ่งอรุณ ภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้ก็ฉันนั้น นั่นเป็นสิ่งที่มาก่อน นั่นเป็นนิมิตล่วงหน้า เพื่อการรู้พร้อมอย่างยิ่งตามที่เป็นจริงซึ่งอริยสัจทั้งสี่ของภิกษุ สิ่งนั้นคือสัมมาทิฏฐิ ภิกษุทั้งหลาย สิ่งที่พึงหวังได้สำหรับภิกษุ ผู้มีสัมมาทิฏฐินี้ คือเธอจักรู้ชัดตามความเป็นจริงว่า นี้ทุกข์ รู้ชัดตามความเป็นจริงว่า นี้เหตุให้เกิดทุกข์ รู้ชัดตามความเป็นจริงว่า นี้ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ รู้ชัดตามความจริงว่า นี้ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ เธอพึงประกอบโยคะกรรม อันเป็นเครื่องกระทำให้รู้ว่า ทุกข์เป็นอย่างนี้ เหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ เป็นอย่างนี้ ดังนี้